โยโย่สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Ad Off อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาต่อที่ลงหอคอยไม่สิ้นสุดครับผม ผมได้มาถึงชั้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง แล้วนั่นเองนะครับทำการปาแจไปที่เรียบร้อยนะครับเก้าทับเก้า การปาแจคืออะไรก็คือการสะสมนะครับค่าความอ่อนแอให้ได้สูงสุดก็คืออยู่ที่ เก้า ขั้นนะครับทุกๆการใช้จ่ายกุญแจนะครับสิบแจนะจะได้ หนึ่ง ขั้นนะครับสะสมได้ เก้า ขั้นสูงสุดก็คือมอนจะอ่อนที่สุดแล้วนะครับชั้นนี้เจอกับทีมถึกกายภาพครับผมเจอกับพี่จินนะ stun ห้าเป้าได้นะครับแล้วก็มีลด damage จากกายภาพนะครับรูดี้เพิ่ม def ให้ทีมแล้วก็มีกางโล่นะครับมีเร่ง turn ด้วย มีลูซี่นะครับสามารถเพิ่มบล็อกนะครับ heal แล้วก็แก้สถานะผิดปกติได้นะครับกวนอูนะลด damage ฝั่งเรานะครับแล้วก็กางวอยชิลให้เพื่อนนะครับลีจิ้งก็ลด damage เหมือนกันนะครับแล้วก็มีตีโต้ cooldown แล้วก็มีเร่ง turn ด้วยนั่นเองนะครับรางวัลเป็นดาบมังกรหกดาวครับผมโอเค ทีมที่ใช้นะครับผมก็ใช้ทีมนี้เลยนะครับก็ผมเปลี่ยนลีกก่อนปุ๊บอ๋อถูกแล้วเป็นคารินนะฮะใช้เป็นทีมรินหลัง damage นะครับมีเอสไปลด heal นะครับแล้วก็ไปล่อให้อ่าลูซี่ใช้ skill นะครับราเชลไปเป่านกไฟนะครับคาม่าก็ boost damage นะครับแล้วก็มีคารอนนะเอาไปการ stun แล้วก็ healer นั่นเองนะครับ mastery passive ผมปรับเป็นโจมตีหมดเลยนี่ตามนี้เลยนะครับโอเคว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยท่านผู้ชม let's go อืม สับหัวหนึ่งทีแล้วลูซี่ครับก็จะแก้นะฮะแล้วก็เป่านกไฟซ้ำครับผมเออติดสามตัวหลังโอเคสับหนึ่งลูดี้กลางโล่ครับเราเร่ง turn ทิ้งแล้วก็ทำให้ลูซี่ฮิวเบาด้วยนะฮะโชว์เข้าไปโอเคทีนี้ก็ทำ damage ได้แล้วครับพร้อมลุย stun มาชิวๆแบบนี้อืมไม่ติด stun หรอกพี่จินโป๊ะเข้าไปโหติดบล็อกด้วยแฮะไปเลยคริสี่เป้าครับผมโอเคเก็บได้สามเหลือลูดี้นะครับเพราะลูดี้เนี่ยมันบล็อก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมมันโหดมากนะฮะโอ้ยมี stun เล็กน้อยเออไม่กลัวหรอกผ่ากลับหนึ่งทีจิ้มสักหน่อยจึ๊กจักจึ๊กจักโอเคน่าจะตายแล้วฮะลูดี้สับหนึ่งทีเรียบร้อยครับผมเข้าสู่ wave ที่สองกลางโล่อีกแล้วอ่ะอืมสับก่อนหนึ่งทีครับผมอือแก้แน่นอนครับผมผมเอาโล่ลูดี้ออกก่อนนะฮะโอเคแล้วก็ลดฮิวลดฮิวเดี๋ยวก่อนนะเออเป่า Phoenix ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโอ้ยแรงจริงๆนะเนี่ยไม่ธรรมดานะครับเออตีหนึ่งที เป่าเข้าไปโดนสามตัวหลังครับผม ตบหนึ่ง เอ้ยมันเตะเลยเชลผมเอ้ยไม่ตายหรอก เอออย่างนี้ต้องสวนแล้วจุดนี้ ไปเลยสี่เป้า คลิให้มันหน้าหงายพึกพักพึกพักโอเค กวนอูเรียบร้อยครับผม อืมรูดี้ตีมาไม่เป็นไร รินเป่าไปครับผม ติดบล็อกด้วยแฮะอุ้ย มันกลางโล่อีกแล้วเหรอเนี่ยเราต้องเร่ง turn ครับโล่มันออกนะฮะ เออโอเค ตีหนึ่ง ตีสอง จิ้มเข้าไปชึกชักชึกชัก โอเค ทีนี้ก็ไม่น่ากลัวแล้วครับเหลือรูดี้ตัวเดียวนะฮะ ฮิวหนึ่งทีเพื่อความปลอดภัยนะครับ โชว์ โอ้ยมีตีกลับเล็กน้อย โชว์ ตีเข้าไปผมปล่อยตีธรรมดาดีกว่านะครับเก็บ cooldown skill นะฮะ อือโอ้ยมีการติดไฟไหม้เล็กน้อยครับผมเจ็บแล้วนะรูดี้ อันน่ะมีเร่ง turn นะครับ ช่างมันนะครับตีไปตีไปกลางโล่ไหมน่ะ โอเคเรียบร้อยครับผม นี่ผมต้องได้เปิดก่อนแน่นอนครับสับหัวหนึ่งทีนะฮะ นี่รอให้มันแก้ครับผม เออโอ้โหถึกจริงๆด่านนี้ โอเคแก้เสร็จก็เป่าเลยฮะ อืมโอเค ตบหนึ่ง ตบสอง ดูดี้ยกโล่แล้วครับขอเร่ง turn ก่อนแล้วกันแบบนี้ เอาโล่ออกไปก่อนนะฮะ เอามีกลางวอยชิลมาเอาเอสลดฮิวไปก่อนแล้วกัน อืมจะตีไม่เข้าเพราะว่าล้างวอยชิลนะฮะ สับหนึ่ง stun ห้าเป้าแบบนี้ อืมชิวๆไม่ติด stun แน่นอนมีคารอนอยู่ ในเวลาทำเกมแล้วครับผม ไปเลยสี่เป้าคริ เอ้ยไม่ตายเหรอเนี่ยโอ้โหโหดจริงๆ เอ้ย ฮิวแล้วฮะ โอเคฮิวได้นิดนึงนะครับ ก็รีบยำ skill ต่อครับผมอืม มันแก้แล้วครับผมโอ้ยแย่แล้วผมกดไม่ทัน เออลูซี่ข้างหลัง เอามันยกโล่แฮะงี้ปลาก็ไม่ติดสิเนี่ย อืมโอเคไม่โดนลูดี้พอดีเลยเฮ้ย <laughs> อุ้ย กลางอีกแล้วเหรอโอ้ my god อืมศูนย์ศูนย์ศูนย์เลยครับแบบนี้ เออ ตอนนี้ก็รอ skill cooldown เดียวครับเลี้ยงไปนิดนึง โดนใครเนี่ย โดนพี่เอสเหรอ สับหนึ่ง โอเค ตบเข้าไป ตบเข้าไป เร่ง turn สักนิดจะเก็บใครได้ไหมเนี่ย ไม่ได้แฮะ นิดเดียว โอ้ my god มันฮิว ไม่เป็นไรครับ ตีอัดไปเลยครับแบบนี้ โอเค ร่วงไปหนึ่งก็ยังดี พี เอส เอ้ย พี่ลูดี้กลาง ผมเอาโล่ออกครับผม แล้วก็ลดฮิวด้วยเวลาเดียวกัน กวนอู โอเค เก็บได้ครับผม เหลือสามตัวแล้ว เฮ้ย มีแก้ครับผม แก้เสร็จก็เป่าพอดี อื้อหือ จังหวะสวยจริงๆ โชว์เข้าไป ค่อยๆตอดนะครับแบบนี้ ค่อยๆตอด สตันห้าเป้าครับผม อืม สบายดี มีคารอน โชะเข้าไปหนึ่งที เป็นไงบ้าง ไม่ตายแฮะ เอ้ย โดนเร่ง turn มา ชึบ อุ้ย buff หมดแล้วครับผม โดนแบบนี้ เก็บได้ไหม โอเค ลูซี่ตายแล้วเรียบร้อย โอ้ยจิน โอ้จินเตะต่อย อุ้ยตายเลยนั่นน่ะ บังอาจมาก ไม่เป็นไรครับ มีร่างสองเรเชลนะฮะ ลาก่อยพี่จิน โชคดี เหลือตัวเจ้าปัญหาแล้วครับ ลูดี้นี่แหละ <laughs> โอ้ my god ผมรอเร่ง turn ก่อนแล้วกัน โอเค เร่ง turn มา เอาโล่ออกครับผม โอเค ที่เหลืออัด skill แล้วฮะ อือ อื้อหือ cri ไม่เข้า เพราะว่าลูดี้มันการันตีบล็อกครับผม จิ้ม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  skill เดี่ยวช่วยได้ครับแบบนี้ เอ้ย นิดเดียว ตบเข้าไปหนึ่งอีกทีเป็นไง ตบเข้าไปโพเรียบร้อยครับผมอ้อแต่ถึกมากเลยนะชั้นนี้ถึกจริงๆท่านผู้ชม อย่าเอาทีมกายภาพมาเด็ดขาดนะครับ มันมีจินนะฮะ ต้องใช้เวทอย่างเดียวนะ โอเค เรียบร้อยชั้นหนึ่งร้อยสามสิบสองเคลียร์ <laughs> นี่มันดาบอะไรเนี่ย ไม่มีประโยชน์เลย เซ็งจุงเบยท่านผู้ชม อุ้ย ได้ quest ด้วยนะครับ โอเค ไว้เรามาต่อที่ชั้นหนึ่งร้อยสามสิบสามครับผม เจอกับยูชิน ลิโป้นะครับ เซรานะ ฟาสคาว แล้วก็ลิงนั่นเองนะ ผมว่าชั้นนี้ปวดหัวมากนะครับ มีทั้งลิโป้กับลิงเลยนะ แล้วก็มี cooldown อย่างยูชินนะครับ แนะนำว่าให้เอา อ่า ตัวอะไรนะ ชื่ออะไรนะ อู่ชง ใช่ไหม มากัน cooldown นะครับ แล้วก็มี fix damage สองตัวนะครับ ปัญหาเยอะมากท่านผู้ชม โอเค ไว้เรามาลุยต่อด้วยกันนะครับร้อยสามสิบสามนะ ผมขอไปปาแจก่อนนะครับ ก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบลงที่เท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นแนวทางที่ดีนะครับ แล้วก็กด subscribe เพื่อติดตามนะครับ คลิปดีๆมันๆนะ จากเกม Seven Knights แล้วก็เกมอื่นได้ในช่องของ AD-AOF TV ต่อไปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับผม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ จุ๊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 
Grovel beneath me.